น้องเฟิร์นรับรักพี่นะ
น้องเฟิร์นรับรักพี่นะ
เออ น้องเฟิร์นจะตอบว่าไง
นี่ไงนี่พี่มารักหนูทำไม
ก็รักเฟิร์นไงเฟิร์นรักพี่ไหมล่ะ
นี่ทุกคนหน้าจอมือถือของพี่ไข่ตุ๋นโคตรเท่เลยนะฮะ แสดงผลเป็นแบบ โฟร์ ดี ซะด้วยนะครับ อย่างเฟี้ยว อยากได้แบบพี่ไข่ตุ๋นใช่ไหมล่ะ แอปนี้ช่วยได้นะฮะ NoxLucky และที่สำคัญนะครับ ภายในแอป NoxLucky ทั้งระบบ iOS และ Android เนี่ย ยังมีอนิเมะสนุกๆให้ดูถึง เจ็ด เรื่องเลยนะครับ แล้วก็มีหลายตอนมากๆเลยนะทุกคน คือแบบโคตรดีเลยนะครับผม แถมยังมีเรื่องเปิดตำนานจอมมารที่ยังสามารถดูได้ในเฉพาะแอป NoxLucky เท่านั้นนะครับ แล้วแอปพลิเคชัน NoxLucky เนี่ยยังสามารถนำวิดีโอจาก TikTok Instagram มาตั้งเป็นรูป Wallpaper และก็หน้าจอเรียกเข้าได้สบายๆเลยนะครับ ให้เราเลือกไปที่โหมดมีเสียง หลังจากนั้นเนี่ยก็กดเปิดให้หมดเลยนะครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เวลามีคนโทรเข้ามาในเครื่องของเราเนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโอจาก TikTok ที่เราชอบขึ้นมาแบบนี้เลย ยังไม่พอแค่นั้นนะครับ NoxLucky เนี่ยยังมี Wallpaper ให้เราเลือกอีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูน หรือว่าเกมที่เราชื่นชอบอย่างเช่น Free Fire เนี่ยก็มีให้เลือกมากมายเลยนะครับผม หรือถ้าใครอยากได้ Wallpaper โฟร์ ดี ที่สวยแล้วก็ไม่ซ้ำใครนะครับ เราสามารถสร้างเองได้เลย และก็สามารถโพสต์ในชุมชนเพื่อให้คนอื่นๆเห็นผลงานของเราได้ด้วยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ผลงานของเราก็จะไปอยู่ในชุมชนแล้ว และเรายังสามารถเห็นผลงานของคนอื่นๆด้วยนะทุกคน ส่วนวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะ เพียงแค่เราเข้ามาที่ Google Play หรือ Play Store นะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์คำว่า NoxLucky แค่นี้ก็เจอแล้วนะทุกคน บอกเลยว่าสุดยอดมากแอปนี้ พี่ไข่ตุ๋นก็ใช้เหมือนกัน หรือถ้าใครขี้เกียจค้นหา พี่ไข่ตุ๋นจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ด้านล่างนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่ไข่ตุ๋นนะครับผมทุกคน เอาล่ะฮะวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแกล้งคนในแคน PPZ กันดีกว่านะครับ โดยการที่พี่ไข่ตุ๋นจะเอาตัวไก่ไปนะฮะ แล้วก็ให้น้องจอยเนี่ยไปหน้าม้าเพื่อจะแกล้งคนในแคนนั่นเอง เรียกว่าหน้าม้าดีไหมน้องจอย
หน้าม้าที่ตัดตัดผมข้างหน้าใช่ไหมสั้นๆอ่ะ
ไม่ใช่ อันนั้นมันทรงผมหน้าม้า เออ
อ๋อ
อะไรเนี่ย เออ มาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ พี่ไข่ตุ๋นจะทำการสั่งน้องจอยอยู่ในดิสนะ และให้น้องจอยเปิดไมค์นะครับ แล้วก็แกล้งคนในแคนของเรานั่นเอง มาดูกันว่าเขาจะรู้สึกยังไง จะมีปฏิกิริยายังไงบ้างนะครับ โอเค น้องจอยพร้อมแล้ว อยากแกล้งใครน้องจอยเชิญมาเลย
คนแรกก็งั้นหนูเอา
เอาใครดี ว่ามา
คนนี้แล้วกันค่ะ
คนไหนเอ่ย โอเค พี่หนุ่ย น้องจอยบอกพี่หนุ่ยว่า สวัสดีค่ะ อ่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ย
เออ แบบนี้แหละ มันต้องแบบนี้
สวัสดีครับอ๋อแล้วนี่ใครอ่ะชื่อเกาหลีมาเลยอะชื่ออะไรตงมงเมียวคือเนี่ยชื่อเกาหลีมาเชียว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่
คนนี้คนที่รู้จักหนูเองค่ะเพื่อนหนู
อ๋อเขาพูดไทยได้ไหมเนี่ย Hello
ไม่ได้ยินหรอก
เขา พูดไทยไม่
can you speak Thai
น้องจอย
ได้ค่ะ
กดเลย กดเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาเขาเป็นต่างชาติค่ะ
อ๋อ Hello can you speak Thai
ไม่ได้หรอก
เขาเขาเขาฟังไม่รู้เรื่องอะเขาต้องขมิวตำปึ๊ดขมิวตำปัด
อ้าว เออเดี๋ยว เดี๋ยว
ขมิวตำปึ๊ดก็มา
เราเป็นต่ำพืชเลย
<laughs> โอเค
ก็
อ่ะน้องจอยเดี๋ยวทำตามพี่เลยนะ
แล้วยังไงเนี่ยจะพาต่างชาติไปทัวร์เหรอเนี่ยนี่เราต้องเป็นไกด์ให้เขาใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องจอย
ค่ะ
เออ Do you know บี
เดินมา เดินมาหาพี่หนุ่ยหน่อย
ที เอส
แล้วก็เรียกว่าพี่หนุ่ยคะ
Light it up
พี่หนุ่ยคะ
ผมว่าไงครับ
อือหือ
ว่า
อือฮึ
อือหือ
ฮัลโหลได้ยินพี่ไหม
อือฮึ
อะไรเอออะไรวะงง
พี่หนุ่ยคะ
ฮะ
พี่หนุ่ยคะ
น้องจอยเอาดาบฟาดหน้าพี่หนุ่ยทีนึง
ครับว่าไง
เออ <laughs> ฟาดอีกฟาดอีก
อืม
เออฟาดเรื่อยๆเลย
เออเออ
นี่เจ็บไหม
เออ นี่เจ็บไหม
อะไรอะอะไรอะไรครับพี่งงงงแป๊บ
นี่แน่เจ็บไหม
เจ็บไหมคะ นี่แหละเจ็บไหม
โอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ยโอ้ยนี่พี่ต้องรับบทไปแล้วแสดงว่าเจ็บใช่ไหมเนี่ยหรือไง
อะไรครับเนี่ย
งงแป๊บ
พี่หนุ่ยคะ
เดี๋ยวพี่งง
พี่หนุ่ยคะ
จุกรู
ครับ
จุกรู
อะอะไรวะงงแป๊บ
โคตรปั่นนะทุกคน โอเคมา พี่หนุ่ยรู้ไหม
พี่หนุ่ยรู้ไหม
จอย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 ฮะครับว่าไง
เอ่อ ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ
เอ้า
<laughs> พี่หนุ่ยงงอ่ะตอนนี้ทุกคนดูดิเออ
แล้วใครมาขับรถวะเนี่ย
พี่หนุ่ยเดินมานี่ค่ะ
เอ้ยนาย
พี่หนุ่ยเดินมานี่ค่ะ
อ่ะครับว่าว่าครับครับ
อ่ะ น้องจอยวิ่งไปตรงรถหน่อยวิ่งไปตรงรถรถบรรทุก
มานี่ค่ะพี่หนุ่ย
วิ่งไปตรงรถบรรทุกเลยนะเออโอเค
Okay.
ครับว่าไง
พี่หนุ่ยรู้ไหมคะ
พี่หนุ่ยรู้ไหมคะ
ไม่รู้ครับ
ว่าอันเนี้ยคือรถหกล้อนะ
ว่าเนี่ยคือรถหกล้อ
โอ้โหเหรอครับผม ครับหกล้อครับ
มาเดี๋ยวอันต่อไปน้องจอยมีท่าหัวใจไหม
โอ้ความรู้ใหม่เลย
น้องจอยเอาท่าหัวใจให้พี่หนุ่ยหน่อยดิ
ไม่รู้มั้งก็เห็นอยู่เนี่ยเห็นเห็นอยู่เนี่ยว่ามันรถหกล้อ
เอาหัวใจให้พี่หนุ่ย
พี่หนุ่ยคะ
เนี่ยเนี่ย
พี่เออ
ครับว่า
พี่หนุ่ยคะ
เออ
ครับ
อ่ะเอาไป
นี่
ไม่เอาไม่เอาไม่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 
<laughs> ชอบชอบ
ไม่ไม่ไม่
พี่หนุ่ยมาเอาก่อน
อ่ะให้ดอกไม้พี่หนุ่ยหน่อยดิให้ดอกไม้พี่หนุ่ยหน่อย
ไม่ พี่มีคนที่พี่ได้ได้อยู่แล้ว
ไม่มา
อ่ะให้ดอกไม้พี่หนุ่ย
พี่หนุ่ยอ่ะเอาไปค่ะ
ฮะว่าครับครับ ไม่เอา
เออ
อ่ะเอาไปค่ะเอาเถอะค่ะ
หลบ
ยังปั่นนะทุกคน
เอาไว้เอาเอาไว้ให้ไข่ตุ๋นดีกว่าครับผมน้องจอยไม่ดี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 พี่ไม่ค่อยโอเคไม่ดี
หนูหนูฝากเอาไปไว้ให้พี่ไข่ตุ๋นค่ะ
หนูหนูฝากไปไว้ให้พี่ไข่ตุ๋นค่ะเอาไปเถอะค่ะ
อ้าว ไม่หนูก็ฝากหนูจะฝากพี่ทำไมหนูก็เอาให้ไข่ตุ๋นโดยตรงเลย
เออ
พี่ไข่ตุ๋นไม่อยู่ค่ะ
แต่ผ่านคนฝาก ก็เดี๋ยวรอพี่รอพี่ไข่ตุ๋นมาสิครับไม่เห็นยากเลย
หน้ามาเล่นเนียนมากเลยทุกคน
โอ้ย
พี่หนุ่ยมีแฟนยังคะ
ตายแล้ว พี่หนุ่ยมีแฟนยังคะ
มีแล้วครับ
ใครอะคะ
มีกี่คนคะ
มีกี่คนคะ
มีมีมีสองคนทุยไม่ใช่มีคนเดียวสิครับ
ใช่เหรอคะ แล้วคนที่อยู่ภาคเหนือล่ะคะ
อ้าวแล้วคนที่อยู่ภาคเหนือคะ
เดี๋ยวภาคเหนือไหนวะ
ที่อยู่เชียงรายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เชียงรายอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่ใช่หม่ำฮัลโหล
สตันเลย น้องจอยพูดตามนะ พี่หนุ่ยคะ
อ่าแล้วตกลงจะพาทัวร์ยังไงเนี่ยพาเล่น
พี่หนุ่ยคะ
ครับว่าไงครับ
ขี่มอไซค์ให้จอยนั่งหน่อยค่ะ
พี่หนุ่ยมาขับมอไซค์ให้หนูนั่งหน่อยค่ะ
ฮะเพื่อ
อ่ะ
ขับค่ะหนูจะสอน
พี่ก็ขับไม่เป็นด้วย
ค่ะ
อุ่นจังเลยค่ะ
อุ่นจังเลยค่ะ
ขับไปไหนอะ ขับไปไหนอะ
ขับขับไปตรงไหนก็ได้ค่ะ
เออ
เอา
ตอนนี้พี่หนุ่ยงงอยู่
อ่า
เอา
ทุกคน
มากันมากันมา
พี่หนุ่ยคะ ขอกอดแน่นๆได้ไหม
ขับแล้วอ่า
พี่หนุ่ยคะขอกอดแน่นๆได้ไหมคะโอ้โห
เดี๋ยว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 หนูไปกอดพี่ไก่ตุนดีกว่าค่ะ
ยังฝันนะทุกคน
อย่ามากอดพี่เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เออ
พี่หึงนะคะ
ตาย
สงสารพี่หนุ่ยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นเปิดไมค์ พี่หนุ่ยเป็นไรเหรอ
ไก่ตุนว่าแล้วไก่ตุนเนี่ย ฮัลโหล
ผมเอง
วางแผนกันแกล้งพี่ใช่ไหมเนี่ยจะปั่นพี่แล้วฮะไอ้อื้อหือปั่น
<laughs> แกล้งนิดๆหน่อยๆเอง เออ ขอบคุณพี่หนุ่ยมากๆครับผม
เรียกมาแค่เนี่ยขอกระทืบทุกทีดีว่าอืมคันทะคันตีนด้วยเหรอ
<laughs> แค่นี้แหละพี่
หนูไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยวนะคะ
เดี๋ยวคลิปหน้าพี่ต้องมาทำตามผมแบบนี้
และ
โอเคไหม พี่เรียนรู้เอาไว้เลยนะ
เพื่อมาแกล้งเนี่ยนะอื้อหือหน้าด่าง
<laughs> โอเคน้องใจ เดี๋ยวเราไปหาเหยื่อคนต่อไปกัน
จ้าไปหานะจ้า
<laughs>
เอาที่สบายใจจ้า
ฟินจ๋า
มากันที่เหยื่อคนถัดไปฮะ ก็คือน้องเฟิร์นคนนี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าน้องเฟิร์นเนี่ยไม่ได้ยินผมนะ
ค่ะ
อ่ะ น้องจอยกดเริ่มเกมได้เลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลหนูเฟิร์น
น้องเฟิร์นกุ๊กกุ๊ก
น้องเฟิร์นกุ๊กกุ๊ก
อืม
น้องเขาแห้งด้วย น้องเฟิร์นเขาแห้ง เฟิร์นจ๋า
เฟิร์นจ๋า
ตามพี่มา
คะ
ตามพี่มา
ไปไหนอ่ะ
<laughs>
อยู่ข้างล่างค่ะ
พี่มีอะไรจะบอก
พี่มีอะไรจะบอกด้วยแหละ
เอียงเหรอ
เดินไปหาน้องเฟิร์นแล้วก็ให้หัวใจเร็ว
มา
อ่ะโอเค ให้หัวใจน้องเฟิร์นเร็ว แล้วบอกว่าพี่รักเฟิร์นนะ
พี่รักเฟิร์นนะ
อะไร
<laughs>
พี่พี่รักเฟิร์นนะ
น้องเงียบ
เอ้ยหนูงงตอนเนี้ยหนูงงว่า
เฟิร์นรักพี่ไหม
เฟิร์นรักพี่ไหม
อ่า รักพี่รักพี่จอยเป็นพี่ไง
ไม่ เป็นแฟนกันไหม
ไม่เป็นแฟนกันไหม
<laughs>
พี่พี่จอยมีแฟนแล้ว
น้องเฟิร์นงง แต่พี่อยากเป็นแฟนกับเฟิร์นมากกว่า
ใช่หรอ พี่
ใช่
พี่อยากเป็นแฟนกับเฟิร์นมากกว่า
จริงๆพี่ชอบผู้หญิงนะ
ก็พี่ก็พี่จอยมีแฟนแล้วไง
จริงๆพี่ชอบผู้หญิงอะ
<laughs>
แล้วพี่ไม่ชอบพี่ตุลเหรอ
เออ
ไม่ชอบเลย พี่คบไปงั้นแหละ
พี่คบไปงั้นแหละ
เออ แต่จริงๆแล้วอ่ะ พี่ชอบเฟิร์นชอบมานานแล้ว
ป้า จะขำพี่ตุล
แต่จริงๆพี่ชอบเฟิร์นนะชอบเฟิร์นมานานแล้วอะ
จริงหรือเปล่า
ตั้งแต่หนูเฟิร์นนู่นเนี่ยตั้งนานนู่นเนี่ยเมื่อหลายปีที่แล้ว
โคตรปั่นนะทุกคน
หนูเพิ่งรู้จักพี่ปีนี้เอง
<laughs>
<laughs>
ไม่ติดตามหนูเฟิร์นไงคะ เอฟ ซี เอฟ ซี
เออ เป็น
ครับ
เอฟ ซี มานานแล้วใช่ไหม น้องเฟิร์นรับรักพี่นะ
น้องเฟิร์นรับรักพี่นะ
เออ น้องเฟิร์นจะตอบว่าไง
นี่ไงนี่พี่พี่บอกรักคนนี้ด้วยนะเขาให้ดอกไม้ตลอดเลย
ไม่พี่รักเฟิร์น
เออไม่เอาพี่พี่รักเฟิร์น
เออ น้องเงียบ
พี่มารักหนูทำไม
ก็รักเฟิร์นไงเฟิร์นรักพี่ไหมล่ะ
เออ เอาดิวันนี้
เอาก็รักพี่จอยเป็นพี่ไง
แต่แต่พี่อยากได้เฟิร์นเป็นแฟน
น้องเฟิร์นแบบพยายามหลีกเลี่ยงอะทุกคน
เนาะ
น้องจอยกระโดดกระโดดเร็ว
แฟนพี่เนาะ
กระโดดรัวๆเลย เออ กระโดดรัวๆ กระโดดเรื่อยๆ กระโดดเรื่อยๆ แล้วก็ฟันฟัน เอามีดฟัน เออ
<laughs> เป็นไรคะ
เป็นไรครับ น้องเฟิร์น
น้องเฟิร์น
คะ
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ให้พี่นั่งหน่อยสิ
ไปขับมอไซค์หน่อยสิ
เออ
พี่จะซ้อนท้าย
มอไซค์เดี๋ยวหนูขับให้
ตอนน้องจอยซ้อนท้ายอ่ะ ให้น้องจอยบอกว่า อุ๊ย ทำไมนุ่มจัง
อุ๊ยทำไมนุ่มจัง
<laughs>
เบาะใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ก้นน่ะ
ค่ะ
<laughs>
ก้นก้นก้นค่ะ
น้องขับหนี
ไปแล้ว
อุ๊ย เฟิร์น เฟิร์นอย่าลักพาตัวพี่ไป
โอ๊ย เฟิร์นเฟิร์นอย่าลักพาตัวพี่ไป
<laughs> ไม่เอานะ
ไม่เอานะ
เออ
โอ้โห
มามาขับกลับมาแล้ว สมกิงกุ้งไก่สมไก่กุ้งกิ้ง
สวลินกุ่งไก่สมาไก่กุ้งกิ้ง
<laughs> อะไรครับเนี่ย อีกรอบนึง สมกิงกุ้งไก่สมไก่กุ้งกิ้ง
เอาหนูมาทำอะไร
สมาลินกุ่งไก่สมาเลสมาไก่กุ้งกิ้ง
<laughs>
พูดผิด
อะไรครับเนี่ย
อ้าวหนูเฟิร์นไปไหนอะ
เฟิร์น
<laughs>
เฟิร์น
เอาเอาหนูมาทำอะไร
เฟิร์นมีแฟนหรือยัง
เฟิร์นมีแฟนหรือยัง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีซะด้วยนะ งั้นก็เป็นแฟนพี่นะ
ใช่ งั้นก็เป็นแฟนพี่นะ
เออ น้องเงียบทุกคน
<laughs>
<laughs> เขินเขิน
ขนลุก
<laughs>
น้องเขินใหญ่เลย <laughs> สงสารน้องอ่ะ เฟิร์น พี่มีอะไรจะบอก
เฟิร์นพี่มีอะไรจะบอก
อหย่าง
คนเนี้ยคือพี่ไข่ตุ๋น
คนเนี้ยพี่ไข่ตุ๋น
<laughs>
<laughs>
เอ้า
อันยองฮาเซโย
อาบน้ำไง
<laughs> น้องเฟิร์น
โธ่เออ
เป็นอะไรหรอเมื่อกี้ เป็นอะไรหรอ
โดนแกล้ง
ไม่ เป็น
<laughs> น้องเฟิร์นเขินอะไรหรอเมื่อกี้เนี่ย
ดูคนลุก
หนูขนลุก <laughs> เป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างฮะ
คนลุก
ขนลุก
ทะลึ
<laughs> โอเคเนี่ยแหละ แกล้งแค่นี้แหละ ขอบคุณน้องเฟิร์นมากๆเลยครับผม ที่มาให้พี่แกล้งนะ แต่ว่าคราวหน้าน้องเฟิร์นต้องทำตามพี่แบบนี้แหละ
อีกแล้วเหรอ
ใช่
เฟิร์นต้องมาเป็นพี่
เดี๋ยวพี่จะสั่งน้องเฟิร์นใน อี พี หน้านะครับ เฟิร์นต้องมาแทนจอย
<laughs>
โอเคทุกคน สำหรับวันนี้พี่ไข่ตุ๋นต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ถ้าใครอยากให้พี่ไข่ตุ๋นทำแบบนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ใต้ล่างได้เลยนะ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน